สู่ วันที่ 9 อย่างเป็นทางการนะครับ หน้าตาสดใสขึ้นมาก เพราะว่า หลังจากได้รับยาเข้าไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกได้ว่า <coughs> ตัวเองตอบสนองกับยาที่รับเข้าไปได้ดีมากนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่มันหายคือ รสเปรี้ยว ก็คือเริ่มแรกเดิมทีก็คือมาจากอันนี้ก่อนนะครับ ขนมมันคือรส salt and sour ก็คือรสที่มีทั้งเกลือและมะนาวนะครับ เพราะมันต้องเค็มและมันก็ต้องเปรี้ยวเนาะ แล้วความรู้สึกความจำได้ของเราตั้งแต่เรากินมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย อีขนมเนี่ยมันคือเปรี้ยวหน้ายู่เนาะ ผมจะบอกว่าผม อันนี้คือไม่ได้ซื้อเอง แต่ว่าน้องตั้มรู้ว่าชอบกินขบเคี้ยวเนาะ ตั้มก็เลยส่งมาแกล้ง ไม่คิดว่าเราจะแกะกิน เราก็เลยลองแกะกินดูนะครับ ความรู้สึกของเรามันคือมันต้องแบบ มันไม่เปรี้ยวอ่ะ ไม่เปรี้ยวอ่ะ มันเค็มๆบะแลมบะแลมแล้วมันก็ หวานๆไปเลยอ่ะ ยังไม่พอ ก็รู้สึกว่า อยากได้วิตามินซี แล้วชอบกินน้ำมะนาวในงานที่แอนมาก ก็เลยซื้อมาเป็นโหลๆเนี่ยไว้เป็นแบบแกลลอนอะแล้วก็ ถ้ารู้สึกร่างกายขาดน้ำตาลหรืออยากแค่อะไรเปรี้ยวๆแล้วสดชื่นสดชื่นก็ จะเทกินใส่แก้ว อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เรา จำได้ว่ามันรสชาติมันจะเปรี้ยว แต่หวานด้วยไงหวานมันก็จะหวานของมันอะแต่มันก็จะมีเปรี้ยวอะเปรี้ยวแบบ <coughs> ก็ต้องมีเปรี้ยวอะ เนี่ย มันกินน้ำหวานเลยเว้ย เหมือนกินน้ำแบบ น้ำละลายเฮลบูบอย อย่างนั้นอะ คือมันไม่มีความเปรี้ยวอะ แต่ว่าเนี้ย อันนั้นมันอาจจะโอเคอาจจะเป็นรสชาติที่แบบ เราอาจจะ ลิ้นเราแกร่งขึ้นเนาะ อาจจะทำให้แบบไม่รู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวเท่าเดิมคือคงมีเปรี้ยวแหละแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่ามันเปรี้ยวเท่าเดิม อันนี้ต้องเปรี้ยวละ มะนาว เดี๋ยวขอไปฝานก่อน มะนาวลูกนี้ก็คือว่า ฝากคนซื้อมาให้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า อยากได้วิตามินซี ขอแบบ เน้นๆ มันต้องเปรี้ยวปะ ถ้าโดยปกติแล้วอะ นี่ก็คือฝานแบบ สดๆเนาะ เราควรบีบใส่ช้อนหรือเราบีบใส่ปากเลยเนี่ยบีบใส่ปากเลยนะ ทุกคนมาเปรี้ยวปะ สองอย่างที่ในชีวิตในคิดรู้สึกว่ามันเปรี้ยวแล้วอะ มันหวานอะ <coughs> ลองดูไหม มันไม่เปรี้ยวอ่ะ ไม่เปรี้ยวอ่ะ มันแบบ มันเค็มเค็มขมขมอ่ะ แต่มันไม่ได้แบบ เงี้ยไม่มีอ่ะ ไม่มีความรู้สึกนั้นเลยอ่ะ ไม่อ่ะ ไม่เปรี้ยวอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ ถึงขั้นต้องมาบีบมะนาวว่าแบบ สรุปแล้วคือยังไงก็คือ เป็นการสรุปว่า ได้สูญเสีย การรับรสเปรี้ยวไปแล้วนะครับลิ้นชิ้นนี้นะครับผม แต่จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นสั้นๆนะครับคิดว่าเดี๋ยวพอทุกอย่างหายดีขึ้นก็คงจะกลับมาเป็นปกติขึ้นนะครับ ก็ อัปเดตประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปนอนแล้วครับฝันดีครับ
Amarin Tiwi.